ไปเลยเจ uh ๊ huh. <Yeah. S 2> เป็นอะไรเน uh ี huh. ่ยหมอเป็น,นยังไงี <_ C ę> เป็นอะไร <_ C ę> อ,อ,อนี่มังรู้ก็ฉันแค่ส่งปลากลับบ้านแบบนั้นน่ะ <Alo> เจ๊ก็รอ้องโวนไายเหมือนยังจะตายแล้วถ้าฉันไม่ส่งกลับไปจะเกิดอะไรขึ้นนะเธอแล้วเมื่อกี้ร้องให้ทำไมเลยเจ๊ก็คงมังรักอ่ะยังกล้าพูดอีกเหรอว่ารักนรรักผัวฉันนะก็เป็นผัวมึงสิก็ถึงรักอ้าวรอก็ไปเจ๊ <Yeah. S 1> ไปถูกตอมตอแหล่ะเหเจ๊แหมของคนอื่นเนี่ยชอบจังเลยนะอุ้ยอาคยขอบคุณมากนะที่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้อะ่ะเจ๊หนูไปสืบข่าวมาแล้วทําไมอิวสามนีกับอิตีจดาถึงมาล่องคานคนที่นี่ <c oughs> เพราะว่าที่ที่นี่เป็นที่ของพวกมัน <c oughs> มันสองตัวเคยตายที่นี่ <c oughs> แล้วหอเนี้ยก็สร้างครับที่พวกมันอยู่ <c oughs> เมื่อไหร่อะป้าผัวมึงจะกลับมาวะอ,อ,อีนี่หเห็นไหมบอกแล้วว่าไม่น่าไปเซ้งหอต่อจากออริยาเลยก็บางถูกอะถูกแล้วมันแถมผีมาคุ้มไม่ล่ะเป็นลงชอบเสียงอ่ะร้องเข้าไปแล้วมึงจะช่วยกูยังไงล่ะอแจงเค้กช่วยเหรอหอืม แค่มองตาก็ตกหลุมรักเจ๊อะไรซอ้อให้หนูสักตัวไหมหนูจะช่วยวันนี้ไปสยามต้องแต่งตัวให้มังสวยหน่อยฮึ <c oughs> แล้วเชียงมังมังเห็นเราสองโครงว่าสวยกว่ามังมังต้องอิจฉาเราแน่แนอใช่อือเรีกอคอมาดูซิว่าเหมือนหรือยังคอยครับ เป็นไงปัดคือร้ายหลายแล้วนานละนาก็คืออิลีแมนโฟมาค่ะโมสุดใตค่ะพอใจมั้ลลายลายลายลลายไปกับเธอไปไปสยามสยาม ักไอะไรตัใสรยคลุรือายไปเลยอุ้ยพวกเจยไม่ใจเหรอคะเดี๋ยวเขาไปดูใบไม่ทันหรอกค่ะไปเยี่ยมทักสินเหรอไปซื้อตุ๊กตาบรายให้พี่แพนเค้กค่ะฟังไปดูใบแต่ว่าพวกเจ๊ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวแรงไปนะคะมึงอาแรงกว่ากูอีกเออเดี๋ยว แล้วพี่อารยาล่ะอุยเราจะไปสยามนะคะคืนน่าไม่ใช่อะค่ะต้ไปแต่ยาวราชเลยค่อยชวนดีกว่าไหมคะไปเอยค่ะไป